สวัสดีค่ะ แม่นะโมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่นะโมพาพี่น้องมาเบิ่งไม้มงคลเนาะค่ะเนาะ ต้นทางช้างเผือกหรือเศรษฐีนำชัยเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้มงคลต้นไม้มหาเสน่ห์ค่ะพี่น้องจ๋า ปลูกเสริมดวง เสริมบารมีเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้แม่นะโมได้มาจากอุดรค่ะพี่น้องจ๋า กลับบ้านก็เลยได้มาบ้านพี่สาวปลูก ต้นใหญ่มาก สวยงามมากค่ะพี่น้อง พอน้ำพอปุ๋ยเนาะค่ะเนาะ รดน้ำใส่ปุ๋ย ต้นนี้ก็มักปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า ใบใหญ่มาก ต้นก็ใหญ่พุ่น ใหญ่คักพี่น้อง ควรมีควรสะสมเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้เขาจะมีลักษณะขอบสีเขียวเข้ม กลางใบเป็นสีเทาค่ะพี่น้องจ๋า ลักษณะเด่นของเขา สวยงามมาก ต้นจะสูงใหญ่ ถ้าอยากให้แตกพุ่มก็ตัดเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้ฟอร์มงามค่ะ ต้นนี้ฟอร์มสวย ฟอร์มกำลังงามค่ะพี่น้องจ๋า ต้นเศรษฐีนำชัยปลูกไว้จะได้เป็นมหาเศรษฐี นี่ค่ะกำลังแทงหน่อค่ะ แทงหน่อขึ้นมา แทงยอดใหม่ขึ้นมา ใบเงา ใบเงางามมาก ปลูกง่าย ดูแลง่ายค่ะพี่น้องค่ะ ใบใหญ่ค่ะ ต้นใหญ่ มีหน่อแล้วแตกยอดใหม่มาลำต้นแข็งแรงค่ะพี่น้องจ๋า ต้นเศรษฐีนำชัยหรือว่าต้นทางช้างเผือก ควรมีควรสะสมเนาะค่ะเนาะ ปลูกเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้แม่นะโมกับพามาเบิ่งต้นไม้มหานิยมต้นไม้มงคลเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย